ง่ายๆ วิธีชำระค่าอินเทอร์เน็ต 3BB Triple T Broadband ผ่านช่องทาง K PLUS ของทางธนาคารกสิกรไทย ขั้นตอนจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story วันนี้นะคะเราจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ว่าสำหรับท่านใดที่เป็นลูกค้าของทางธนาคารกสิกรไทย และคุณใช้แอปพลิเคชัน K PLUS บอกเลยค่ะวันนี้สะดวกสบายมากๆจริงๆสำหรับท่านใดที่ต้องการชำระค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ปกติเนี่ยอาจจะต้องไปชำระโดยอาจจะต้องไปจ่ายชำระนะคะที่จุดบริการที่จุดให้บริการต่างๆนะคะ ตามเคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ยวันนี้ก็จะบอกว่าคุณอยู่ที่ไหนก็สามารถชำระได้ง่ายๆ ผ่าน K PLUS นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับขั้นตอนในการชำระนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีไม่กี่ขั้นตอนเลย คุณก็สามารถที่จะชำระค่าอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะคะสำหรับลูกค้า 3BB Triple T Broadband นะคะ ก็สามารถชำระได้โดยที่คุณจะต้องทราบรหัสลูกค้านะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่ไม่ทราบนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้รับใบแจ้งยอดในการชำระ ก็สามารถที่จะโทรไปที่เบอร์ call center นะคะของ 3BB ได้นั่นก็คือเบอร์ หนึ่งห้าสามศูนย์ call center เพื่อที่จะทำการสอบถามในส่วนของรหัสลูกค้านะคะ ซึ่งคุณก็จะแจ้งข้อมูลส่วนตัวที่ได้สมัครไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วเขาก็จะแจ้งรหัสให้กับคุณ เพื่อที่ไปทำการชำระได้เลย เกิดที่บ้านเนี่ยกำลังใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ อยู่ดีๆ ถูกตัดขึ้นมาค่ะ เนื่องจากว่าอาจจะลืมชำระเนี่ยเข้าไปที่แอป K PLUS ง่ายๆ ใช้เวลาแค่นิดเดียวค่ะ สามารถที่จะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตต่อได้เลย หลังจากที่ทำการชำระผ่านทางแอป K PLUS แล้วนะคะ เมื่อเข้ามายังแอป K PLUS ให้กดเลือกธุรกรรมที่อยู่ด้านล่าง หลังจากนั้นเลือกหน้าจอลงมาจะเจอคำว่าบริการทั้งหมด ซึ่งทั้งนี้จะมีคำว่าอินเทอร์เน็ต กดเลือกตรงคำว่าอินเทอร์เน็ต เลือกผู้ให้บริการ 3BB Triple T Broadband เข้าสู่หน้าจอการใส่รหัสลูกค้า และจำนวนเงินที่ต้องการชำระ หลังจากนั้นก็กดทำรายการได้เลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ขั้นตอนง่ายๆ สำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ